วันนี้แมลงเยอะมากเลย พอดีว่าถ้าเปิดไฟสีขาวเนี่ยแมลงมันก็จะมาตอม เพราะว่าฝนมันตกไง อือฮึ ไม่รู้ว่าหายไปสองวันเนื่องจากว่าฝนตกเนอะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็พยายามรักษาสุขภาพนะคะ ใครที่ยังแข็งแรงอยู่ก็ต้อง ขอบคุณร่างกายเราเนาะที่ว่ายังแข็งแรงอยู่ นะคะ ใครที่โดนฝนแล้วเป็นหวัดเนาะก็ พยายามดูแลรักษาร่างกายเรานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ถ้าฝนตกแล้วก็บางทีโดนละอองฝนแล้วมันก็เลย พอโดนละอองฝนแล้วก็ มีอาการ น้ำมูกไหล เพราะว่าปกติก็ แพ้อากาศอยู่แล้วไงพออากาศมันเปลี่ยนน่ะ มันก็ มีคัดจมูกน้ำมูกไหลเมื่อโดนฝน ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะ ก็รายงานตัวนิดนึงจะได้ทราบนะคะว่าใครเข้ามาแล้วบ้าง ถ้าเปิดไฟสีขาวพอดีว่าแมลงมันเยอะก็เลย หาไฟสีส้มๆแทนหน้าก็เลยอาจจะดูส้มๆเหลืองๆไปหน่อยเนาะ ในระหว่างรอ เพื่อนๆเข้ามาเนาะหายไปสองวันก็เลยอาจจะลืมกันสงสัยป่านนี้ลืมกันไปหมดแล้ว ไม่รู้ฝนตกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าฝนตกก็วันไหนที่ฝนตกเนาะก็ต้องปิดปิดปิดเครื่องก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ ส่วนวันไหนที่ฝนไม่ตกเนี่ย เราก็จะมาเจอกัน เนาะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์กันนะคะแลกเปลี่ยนกันใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ไหนช่วยพิมพ์คอมเมนต์มานิดนึงสวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนเอ่ย พิมพ์ช่วยพิมพ์ จังหวัดนิดนึงนะคะพิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์จังหวัดให้หน่อยจะได้ เราจะได้รู้จักกันด้วย ก็จะมีทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะกรุงเทพค่ะกรุงเทพเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชื่ออะไรล่ะคะจะได้เรียกถูก อันนี้ก็ต้องดื่มมันเป็นวิตามินเสริมอะวิตามินซีเพราะว่าสุทธิสาร มันเป็นวิตามินซีเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนทั้งฝนตกด้วยอะไรด้วยก็เลยรักษาร่างกายเราให้แข็งแรงไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ต้องถ้าใครที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะต้องขอบคุณร่างกายเรานะใครที่ยังมีข้าวกินสามมื้อก็ต้องขอบคุณนะในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะอย่าไปมองในสิ่งที่เราขาดถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามองในสิ่งที่เราขาดอะ โหเราหาความสุขไม่ได้หรอก อืม บางคนบอกตกงานแต่ว่าตกงานก็ยังบางคนก็ยังมี มีคนในครอบครัวนะคะนนทบุรีแล้วตกลงเออ สุทธิสารนี้ชื่ออะไรคะบอกชื่อนิดนึง ที่อยู่สุทธิสารน่ะ นนทบุรีฝนตกไหมเอ่ยคุณเบญญาดาเบญญาภาหรือเบญญาดาเนาะเมื่อกี้อ่านแล้วน้อง หายไปแล้ว ก็มาบ่อยอยู่นะ <laughs> มาบ่อยอยู่นึกว่าหายหายไปสองวันเพราะว่าฝนตกนึกว่าลืมป่านนี้น่าจะลืมกันหรือยังเนาะเพราะว่าไม่ได้มา ถ้าไม่ได้มาทุกวันเนี่ยฝนตก แล้วตรงนี้มันอยู่ใกล้หุบเขาด้วยก็เลยถ้าฝนตกก็เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ <laughs> ไม่ได้มาสองวันตกแล้วหยุดแล้วอ๋อคุณเบญญาภา นนทบุรีที่นี่ก็ตกแล้ว <laughs> ตกแล้วหยุดแล้วเหมือนกัน ถ้าวันไหนที่ห่างหายกันไปแล้วไม่ได้มาไลฟ์ไม่ได้คุยกันเนี่ยถือว่าเรามาคุยกันดีกว่าเนาะ มาแลกเปลี่ยนมาคุยกันอย่าไปคิดอะไรมากเจนค่ะอ๋อค่ะ ถ้าเรามาคุยกันก็อย่าถือว่า อะไรอ่ะ ก็อย่าไปคิดอะไรมากเนาะถือว่าเรามามาคุยกันเล่นๆก่อนนอนอะไรประมาณเนี้ยบางทีเราดูข่าวอ่ะมันก็ มีแต่ข่าวเครียดๆเนาะ เราคุยกันเราถือว่าคลายเครียดแล้วกันอย่าไป อะไรกันมันมากมาย <laughs> เราดูกันเราดูก็เหมือนเออมาดูเพื่อนแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรคุยได้นะอย่าไปซีเรียสอะไรมากชีวิตเรามันมีอะไรให้ โอ้เยอะแยะ ถือว่าเรามาคุยกันก่อนนอนรับพลังบวกๆอืม ดูข่าวก็ดูมากเครียดอีกอืม อันนี้ก็เสริมวิตามินซี เพราะว่า ช่วงนี้ต้องแข็งแรงไว้ก่อนแหละ ทั้งฝนตก ก็เป็นหวัดเพราะว่าฝนตกนะ ทั้ง เชื้อโควิดอืม คุณนำพานี่รู้สึกเหมือน เหมือนเคยเห็นคอมเมนต์อยู่แต่ว่านานมากแล้วช่วงคือเข้ามาดูไลฟ์ครั้งแรกใช่ไหมคะก็ สวัสดีนะคะที่เข้ามาดูครั้งแรกก็ยินดีที่ได้เข้ามาดูแล้วก็ถ้าฝนไม่ตกก็จะมาเวลาประมาณเนี้ยประมาณสักทุ่มครึ่งประมาณนั้น คือดูฟ้าดูฝนน่ะ <laughs> ช่วงนี้บอกไม่ได้ว่าจะมาหรือไม่มา เพราะว่าเดี๋ยวบอกว่าจะมาเกิดฝนตกผิดคำพูดอีก นี่ได้ยินเสียงแมลงกลางคืนร้อง เสียงก็จะดัง ชอบจริงๆชอบให้มันเข้ามาในไมค์เพราะว่ามัน คนที่ฟังก็ได้ดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้ไปด้วย อยู่ท่ามกลางหุบเขาอะค่ะ อืม ให้ดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าคนที่ อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ออกมาต่างจังหวัดเนาะ บางคนก็แบบอยู่แต่ในในเมืองอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทองทิพย์มาแล้ว อยู่หนองบุญนาคเนาะ หนองบุญนาคก็น่าจะมีเสียงแมลงแมลงเยอะอยู่นะ ใช่ไหม ตรงนั้นก็น่าจะมีแมลงกลางคืนอะเสียงดังอยู่ ที่นี่ก็อยากให้ได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆนี้แหละ เพราะว่า อยู่ในเมืองมันไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบนี้ไง ก็ถือว่าเรามาคุยกันเฉยๆนะ เนี่ยจิ้งจกทักอีก ถือว่าเรามาคุยกันเฉยๆ ทั้ง เปิดไฟแบบ แบบสีขาวไม่ได้อะต้องใช้ไฟอันนี้แทน เพราะว่าแมลงมันมา อืม แมลงเยอะ ก็ถือว่าเรามาคุยกัน อย่าไปซีเรียสอะไรมาก เพราะว่าดูข่าวมากก็ซีเรียสอ่ะ อืม ดูแค่พอประมาณพอนะคะ เพราะว่าหลายคนดูแล้วคิดเยอะคิดมาก เครียดเลย ก็ให้ดูแค่นิดๆหน่อยๆพอประมาณ บางทีเราก็อย่าไปดูแบบหมกมุ่นจนเกินไปนะคะ ต้องรักษาสุขภาพกายเราด้วย สุขภาพจิตเราด้วย บางคนกายไม่เป็นไรไม่ป่วย แต่จิตป่วยไปแล้วอย่างเงี้ย แบบวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายาม พยายามดูให้ให้น้อยลงละกัน เพราะว่าบางคนพอดูมากแล้วเก็บไปฝันเลย <laughs> เก็บไปฝันเลยกลัวว่าตัวเองเป็นหรือยังเนาะอะไรเงี้ยนั่นน่ะ มันก็ เดี๋ยวมันจะแบบทำให้เครียดเปล่าๆเนาะ เดี๋ยววันนี้มาแบบสั้นๆละกัน เพราะว่าแมลงมันตอมอะ <laughs> แมลงมันเยอะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะคะ <coughs> สิ่งหนึ่งนะ อันเนี้ยคือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนโดยตรงนะ แต่เราอ่ะอาจจะแบบเอาเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วบางคนอาจจะลืมเนาะ สิ่งที่ทำให้ เป็นอันดับแรกเลยนะ แล้วสำคัญที่สุดในชีวิตนะ ชีวิตเราจะดี หรือจะไม่ดี จะรุ่ง หรือจะร่วงนะ อันดับแรกเลยนะ ที่เราอาจจะลืมไปแล้วนะ เราดูคนรอบข้างเราอะ ที่เราคบอยู่อะ บางคน อะอย่างคบเพื่อนอย่างเงี้ย เราเลือกคบได้ใช่ป่ะ แต่คนในครอบครัวโอเค เราเลือกไม่ได้ เหมือนกับข่าวสารเหมือนกันเราเลือกฟังได้นะ ข่าวดีๆ สิ่งดีๆ ข้อมูลดีๆ ข้อมูลที่ให้กำลังใจเรา เราเลือกคบเลือกฟังอะ ฟัง แต่ถ้าเราไปเลือกฟังเฉพาะ ข่าวที่ทำให้รู้สึกเราฟังแล้วจิตจิตใจมันแย่ลงอะ อืม เราก็พยายามอย่าฟัง คือเรารู้แหละว่าเหตุการณ์อะไรมันเป็นยังไง ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ทีนี้ถ้าเรายิ่งฟังมากบางทีจิตตก กังวลมาก เพราะนั้นเราต้องช่วงเนี้ย ป้องกันตัวเอง หนึ่งคือโอเค เราต้องทุกคนแหละต้องป้องกันตัวเองหมดแหละ เลือก อ่าน เลือกฟัง เลือกดู อะไรก็แล้วแต่ที่อ่านฟังดูแล้วทำให้เรามีพลังมากขึ้น มีกำลังใจ มีพลังดีๆ ใจเราไม่แบบ ตกต่ำอ่ะ อืม ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้มีกำลังใจมากขึ้น ฟังหรือว่าดู YouTube ดูใน Facebook อ่านหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ เยอะแยะข้อมูลข่าวสารนะ เลือก เราเลือกได้เราเลือกนะ อืม เลือก รับในสิ่งที่มันทำให้ เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจ คนที่มีกำลังใจอะค่ะ จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรต่างๆจะเป็นยังไง คนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง คนที่ ไม่ท้อแท้จะฝ่าฟันและผ่านอุปสรรคไปได้ ส่วนคนที่รับรู้แต่นั่งเสพ จมอยู่กับ ข้อมูลที่มันเป็นไปในทางลบๆ มีแต่ปัญหา มีแต่ไอ้นี่นั่นโน่นที่ฟังแล้วโหท้อใจ อืม ถ้าฟังมากจิตเราก็จะไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวแบบนั้นที่เราเสพมาก แล้วบางทีเนี่ยพอเราเสพมากปุ๊บ สะสมทุกวันเครียดนะ เครียด บางคนก็เอาไปฝัน เก็บไปฝันต่อด้วย นั่นน่ะ อย่าให้เป็นแบบนั้นนะ เพราะนั้น เลือกคบเลือกเสพเลือกดู สื่อต่างๆที่ทำให้จิตใจเรามัน มันมีพลังงานที่ดี คนที่มีพลังงานที่ดีอ่ะ ร่างกายดีจิตใจดีอ่ะ เชื่อเถอะค่ะว่า ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรอ่ะ เราจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้ แต่ถ้าคนที่เรา แต่ถ้าเราเลือกที่จะจมอยู่กับปัญหาจมอยู่กับอะไรต่างๆเนี่ย เราผ่านมันไปไม่ได้หรอก อยู่ที่เราเลือกนะ เลือก การเลือก มันเป็นมงคลของชีวิตข้อแรกเลยอะเลือกคบคน คนในที่นี้มันหมายถึง โทรศัพท์มือถือ เพราะว่าเราติดตัวอยู่ตลอด ติดตัวเราตลอดเงี้ย อืม ตื่นขึ้นมาก็ดูแล้ว มันเนี่ยนะนี่ก็คือเหมือนกับคนคนหนึ่งอะ สวัสดีค่ะ อยู่ปากน้ำ อ๋อ สมุทรปราการ ติดตามตลอด อือฮึ มาก็มาให้ตลอดนะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกก็จะมาประมาณนี้นะคะ นั่นน่ะ อย่างโทรศัพท์มือถือก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราเลือก เลือกที่จะเปิดดูอะไร มันมีเยอะแยะ ทั้งดีทั้งไม่ดี มีเยอะแยะ เราเลือกที่จะเปิดดูอะไร การเลือกอย่างสมัยพุทธกาลก็คือการเลือกคบคนใช่ป่ะ เพราะสมัยนั้นก็คือคนกับคนคบกัน ยังไม่ได้มีเครื่องมือสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกก็คือว่าอันดับแรกที่เป็นมงคลของชีวิตก็คือการเลือกคบคน ที่เขาบอกเลือกคบบัณฑิตอะ บัณฑิตพาไปหาผลนะ คำว่าบัณฑิตก็คือคนดี การเลือกคบคนดี การเลือกคบเพื่อนที่ดี สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนเอ่ย แนะนำชื่อแล้วก็จังหวัดนิดนึง แนะนำชื่อแล้วก็จังหวัดนิดนึงนะคะ จะได้รู้จักกัน เพราะว่าชื่อ เอ่อ ชื่อช่องใช่ไหม กับชื่อจริงๆอ่ะ คนละชื่อกัน เอ่อ อยากไปหนองคาย ชอบเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับพญานาค ไม่รู้ไปฝังใจพญานาคมากๆ อยาก อ๋อ หนองคายก็ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าการเดินทางจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหม เมื่อวานออกไปนี่ถนนเงียบมาก แต่วันนี้ไม่ได้ออกไป ไม่รู้ว่าว่ายังไง การเดินทางอาจจะ คือเราก็ต้องป้องกันตัวเนาะ เราไม่ใช่ว่าเราไม่เสพครบข่าว แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย ชื่อข้าวปุ้น โอ้โห ชื่อน่ารักเชียว อยู่กาญจนบุรี กาญจนบุรีอยู่ใกล้กับเขื่อนเปล่า อืม อยู่ใกล้กับเขื่อนหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ยะลายังไม่มาเลยนะ ยะลาแล้วก็พัทยา มีพัทยา ศรีสะเกษนี่หายไปนานแล้วนะ อุบลก็ไม่มา ศรีสะเกษหายไปหลายวันแล้วนะ วันนี้ยะลายังไม่มารายงานตัวเลย เพราะฉะนั้นเนาะ การเลือกคบคน การเลือกเสพคบอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อือฮึ <coughs> มาแล้วเมื่อกี้หาย ไม่อยู่ ไม่ค่ะ อยู่แถวหนองปลือ อ๋อ อยู่หนองปลือ เมื่อกี้หายไปแวบนึงอ่ะ ยังอยู่กันเนาะ หายไปแวบนึง สัญญาณ คือตรงนี้มันอยู่ใกล้หุบเขาไง อืม แล้วก็มีจิ้งจก <laughs> จิ้งจกมันมากินแมลงอยู่แถวนี้ คือตรงนี้มันรอบตัวนี้จะเป็นธรรมชาติหมดเลย เลยเปิดไฟสีขาวไม่ได้ต้องเปิดสีส้มๆ อืม เอาเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ก็การเลือกคบคนใช่ป่ะเป็นมงคลข้อแรกของชีวิตเลยนะการเลือกคบใครเนี่ยใครที่อยู่ใกล้เราอะพลังงานเขาเป็นแบบไหนเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากพระพุทธเจ้าเอาไว้อันดับหนึ่งเลยนะอันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนะมาอันดับหนึ่งเลยนะข้อแรกก็มงคลของชีวิต บางทีอะเราอะชาวชาวพุทธเนาะ อยากมีอยากให้ชีวิตเรามีมงคล ต้องไปทำยังไง ต้องไป อะไรนะ รดน้ำมนต์ป่ะ ไปไหว้พระเก้าวัดป่ะ อืม หรือว่าไปทำอะไรสังฆทานเหรอไปปล่อยนกปล่อยปลา อะไรกินเจเหรอ สารพัดใช่ป่ะ มงคลข้อที่หนึ่งใช่ค่ะไม่คบคนพาลคบบัณฑิตนั่นแหละ การเลือกคบคนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อืม ทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้อันดับหนึ่ง เพราะว่าเราเวลาที่เราคบกับใครอ่ะลองสังเกตตัวเราเองนะ คบกับใคร ใกล้ชิดกับใคร ความคิดของเขาอ่ะ มันจะเราจะแทรกซึม คือเราจะคิดเหมือนกับเขาอ่ะเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนแบบนี้พอเราคบกับเพื่อนสนิทกับคนนี้มากๆไปไหนไปด้วยกันเนี่ย เรากับเขาจะเริ่มคิดเหมือนกันแล้ว เขาจะมีอิทธิพลต่อเราเหมือนกันนะเหมือนกันถ้าเราเป็นคนประเภทแบบไหนเงี้ย เราก็มีอิทธิพลกับเพื่อนที่เราสนิทด้วยเหมือนกันต่างคนต่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ด้วยกันมากๆแล้วมันซึมซับกันอะ อืม ถึงบอกว่าซึมซับนิสัยความคิด การแต่งตัวคำพูด อะไรอีกอะการกิน อะไรทุกอย่างมันแบบถ้าอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันมากๆลองสังเกตอะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนแบบ ที่มีศีลอะสมมติเราเลือกคบคนที่มีศีลมีธรรมเนี้ย ไม่ว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเคยเป็นคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมพอเราต้องมาคบกับคนที่แบบ เขารักษาศีลนะ เราอยากกินเหล้าแต่เพื่อนไม่กินอย่างเงี้ย ไม่มีใครกินเหล้าเลยหรือว่า มีเราอยากกินเหล้าอยู่คนเดียวเงี้ยเราก็ต้องพยายามที่จะแบบถ้าเรา ถ้าเราไม่เลิกเหล้าเราก็ต้องไปหาเพื่อน เพื่อนที่กินเหล้าอ่ะเพื่อนที่เป็นประเภทเดียวกันคบอ่ะ เพราะว่าคนที่แบบ ไม่เหมือนกันอ่ะมันมีความต่างกันเยอะมันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกัน เหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะจะคบกับเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวเข้าหากันเหมือนกันเขาเองเขาก็ปรับตัวเข้าหาเรามันก็จะคล้ายๆกันไงมันถึงได้ไปด้วยกันได้ เพราะนั้นเนี่ยมงคลข้อแรก ที่เป็นมงคลของชีวิตจริงๆนะ คือไม่ต้องไป วิ่งรดน้ำมนต์ ตอนนี้มันก็เนาะ ไม่ต้องไปวิ่งรดน้ำมนต์ ไม่ต้องไปไหว้พระเก้าวัด มงคลข้อแรกเลย ทำได้ง่ายๆ เลือกคบคน ตอนนี้ คนนั้นก็คือโทรศัพท์มือถือที่เรา ติดตัวพกอยู่ตลอดเนี่ย ทุกคนมีอุปกรณ์อันเนี้ย มันก็เหมือนเป็นเพื่อนน่ะ เป็นเพื่อนเรานี่แหละ เราคบเพื่อนเนี่ย เปิดดู เราจะเปิดดูข่าวอะไรอ่ะ มันอยู่ที่เราแล้วใช่ป่ะ เราเป็นคนเลือกเปิด ถ้าเราอยากจะดูอะไรที่แบบดูแล้วให้กำลังใจเรา ไม่ดับฝันเราอ่ะ มันมีนะไอ้ข่าวดับฝันก็มีไอ้พวกประเภทแบบดับฝันคนอื่นอะไรเงี้ย มันก็มีใช่ป่ะ แล้วแต่เราจะเลือกฟังอะไร เลือกดูอะไร แต่ถ้าเราเลือกดูอะไรที่แบบให้กำลังใจอ่ะ เรากำลังท้อๆอยู่อย่างเงี้ย ฟังอะไรสัก สองสาม นาทีแล้วรู้สึกให้กำลังใจอ่ะ แล้วเราแบบสามารถมีกำลังใจแล้วก็ ใช่ค่ะ มีข่าวเครียดๆฟังแล้วเศร้า <laughs> อืม นั่นแหละ ก็คือเรา เราก็แค่รับรู้ว่ามันตอนนี้มันมีสถานการณ์อะไร รู้แล้วก็ ป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเองไว้ให้ดี แต่ไม่ต้องไปแบบ หมกมุ่น เยอะอะ ไม่ต้องไปเยอะ เยอะแล้วเครียด อืม เอาแค่ รู้นิดๆหน่อยๆพอแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ เราไม่มานั่งดูข่าวในโทรศัพท์ เดี๋ยวคนนั้นก็มาพูด เดี๋ยวคนนี้ก็มาพูด สรุปทั้งวันน่ะ มันไปหมกอยู่กับ เรื่องแย่ๆทั้งวันน่ะ ถ้าเรา หูก็ฟังแต่เรื่อง เฮ้ยคนนั้นตาย เฮ้ยคนนี้ อันนี้นั่นโน่น โอ้ มีแต่เรื่องข่าวแย่ทั้งวัน แล้วเราชีวิตเราจะดีได้ไง วันเนี้ย เอาแต่ละวันเนี่ย วันเนี้ย ตื่นขึ้นมาต้องยิ้มให้กับตัวเองใช่ป่ะ ให้กำลังใจตัวเอง ไม่มีใครให้กำลังใจเราไม่เป็นไร ยิ้มให้กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง วันนี้จะเป็นวันที่ดีของเราอีกหนึ่งวัน ทุกวันต้องเป็นวันที่ดี วันนี้ ไม่ว่าเมื่อวานจะเป็นไงคือมันจบไปแล้ว วันเนี้ยแสงจะเออแสงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว แสงอาทิตย์ขึ้นมาใหม่ นั่นคือแสงแห่งพลังงาน เราต้องมีพลังงาน อืม แสงอาทิตย์สาดส่องมาแล้ว เพราะนั้นเนี่ย ใจเราอ่ะ ต้องสว่างเหมือนแสงอาทิตย์แล้ว พลังงานจากแสงอาทิตย์ เหมือนกับ ที่โพสต์รูปดอกบัวให้อ่ะ อันนั้นคือถ่ายทุกเช้านะ ตอนเช้าเนี่ย ถ่ายทุกเช้า ในแต่ละวันดอกบัวก็จะสวยแบบไม่เหมือนกันอ่ะ ในแต่ละวันเขาก็จะบานของเขาเนี่ย ก็จะถ่ายมาทุกเช้า อือฮึ นั่นแหละ นั่นแหละ อย่างน้อยก็คือเรามองเห็นรูปดอกบัวแล้วก็ แล้วก็กำลังใจเล็กๆน้อยๆ ข้อความเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาเนี่ย แค่เรามองดอกไม้สักดอกหนึ่งเนี่ย ที่เราปลูกไว้แค่เนี้ย เราได้พลังละ อืม เพราะนั้นให้เราเลือกเนาะ เลือกคบเลือกเสพเลือกดูสิ่งที่ทำให้ใจเรามันดีขึ้นทำให้พลังงานในใจเรามันดีขึ้น เลิกถ้าเลือกคบคนก็คบคนที่ทำให้เขา เขากับเราอ่ะคือฟังแล้วรู้สึกว่าเรามีกำลังใจดีขึ้น อืมแม้แต่ตัวเราด้วยนะ เพื่อนคบเราอ่ะเวลาเพื่อนมา เอ่อปรึกษาอะไรอ่ะเราอย่าเป็นคนที่แบบ ไปดับฝันเพื่อนนะ เหมือนกันเราคบเพื่อนเวลาเรามีปัญหาอะไรเวลาเราปรึกษาอย่างเงี้ยเออเราปรึกษาแล้วเรารู้สึกสบายใจมันมีกำลังใจเพิ่มขึ้นไม่ใช่ปรึกษาแล้วแบบ ใจมันเหี่ยวกว่าเดิมอีก <laughs> ปรึกษาอะไรไปก็ทำให้ใจห่อเหี่ยวอย่างเงี้ยอืมเพราะนั้นการเลือกคบคนนะ เป็นมงคลของชีวิตเพราะว่าทำให้ใจเราคือแบบ แล้วคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหาผลอันเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อกันเนอะเพราะว่าแมลงมันเยอะมากตอนนี้ อืม แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาต่อกันว่า มงคลของชีวิต ลึกๆแล้วมันจะมีอะไรอีกเนาะ เราถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้น อันดับแรกนะอย่าลืมนะคะรักษาศีลก่อนรักตัวเองก่อนรักตัวเองก่อนข้างในเราอะ รักตัวเองก่อนพัฒนาจากตัวเราก่อนแล้วก็มงคลของชีวิตที่อยู่ข้างนอก ก็คือการเลือกคบคนคบคนดีเสพเสพข่าวเสพอะไรก็เอาที่มันแบบทำให้ให้เราแบบมีกำลังใจมากขึ้นอย่าไปอะไรที่แบบเสพมากแล้วจิตตกอย่างเงี้ยอืมทำอะไรก็ท้อไปหมดอะถ้าแบบเนี้ยอย่าไปเสพคบเยอะเนาะอืม แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนทั้งฝนด้วยทั้งอะไรด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นวิตามินซีต้องเสริมวิตามินซีเพราะว่ามันโดนฝนไงฝนตกแล้วก็ ตรงนี้อยู่ใกล้หุบเขาด้วยเพราะนั้นเนี่ย ต้องแข็งแรงไว้ก่อน เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็สั้นๆนะถือว่าเรามา มามาส่งก่อนนอนแล้วกันตอนเช้านะเราก็ยิ้มให้กับตัวเองให้กำลังใจตัวเองให้ดีนะแล้วเดี๋ยวก่อนนอนเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเดี๋ยวเราก็มาเจอกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เวลาปิด ปิดคลิปนะ เราก็นั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ อืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตัวเราเองด้วยเอ่อปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราแล้วก็สรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราน่ะอย่าลืมอุทิศให้นะเพราะนั้นนั่นก็ช่วยเสริมให้เราแบบชีวิตเราดีขึ้นเนาะ ความดีเรานั่นแหละมันช่วยเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วก็เรามีเรา มีบุญและเราก็แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะคะ วันนี้ก็ <laughs> ไปก่อนเนาะเพราะว่า แมลงมันจะมาแล้ว แล้วก็จิ้งจกมากินแมลงด้วย ยังไงก็บ๊ายบายเนาะหลับฝันดีนะคะดูแลตัวเองด้วยเนาะ